ยุคนี้ไม่ใช่แค่มีอาชีพ แต่คุณต้องเป็นมืออาชีพ Dek65 ม.6 ปวช ปวส กศนเทียบเท่า เจอกัน สายการบิน สาย hotel ท่องเที่ยว สายภาษา สายสุขภาพและความงาม มาแล้วจ้า เปิดบ้าน DPU Open House ออนไลน์ GrowPro เติบโตอย่างมืออาชีพ ค้นหาตัวตนสร้างเส้นทางสู่สายงานแห่งอนาคต ร่วมพูดคุยกับรุ่นพี่ พิเศษสุดลงทะเบียนล่วงหน้าและมอบตัวภายในงานลุ้นรับของรางวัลสุดล้ำ iPhone 13 และ Gift Voucher รวมมูลค่ากว่า 50,000 บาท มาเรียนที่ DPU รับฟรี iPad และ Apple Pencil หรือแล็ปท็อป พร้อมทุนการศึกษาอีกมากมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหน คุณก็เติบโตได้แบบมืออาชีพที่ DPU
DPU GrowPro เติบโตอย่างมืออาชีพ
เจอกันวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม และวันพุธที่ 1 มิถุนายนนี้ ไลฟ์ผ่าน Facebook TikTok และ YouTube Dek65 อยากเป็นมืออาชีพ เริ่มได้ไม่ต้องรอ Dek66 Dek67 เตรียมตัวก่อนเพิ่มโอกาสที่มากกว่า เริ่มเลยที่ DPU แล้วเจอกัน